ไหนใครตามผมมาจากขอนแก่นบ้างยกมือให้ดูหน่อยได้ไหม อันนี้คือรอคนที่ไม่ยกมือคือดูไปปลายใช่ไหมวันนี้เป็นไงแดดแดดร้อนไหมครับ ผมมาตั้งใจจะมาจริงๆอยากจะมาตั้งแต่ตีสี่แต่ว่าติดงาน เห็นไหมผมบอกแล้วถ้าผมตั้งใจจะมาจริง มันไม่ได้ขึ้นโพเดียม ได้ยินข่าวบักแซก
กลับยังกลับยังกลับยังไปไปกลับยัง
ตอนนี้ไปไปอยู่ไหนฮะ กลับยัง
จริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปเมาตะวันแดงไว้ได้นะไปไปนะ
ยังไม่กลับจริงป่ะเนี่ย
ฮะ
ยังไม่กลับจริงตอนกลางวันคุณคอไปคุณคอหาเขาที่เขากลับหรือยัง
โทรศัพท์มาไหมโทรศัพท์มาไหม
โทรหาโทรหา
เอาคืนเอาคืน
รู้สึกว่า ขาดเพื่อนกินเหล้า
ขาดเธอไม่ได้หัวใจขอสารภาพ
เออโหลเด้อ
ไปรับเด้อ
โทษจากไอโฟน สิบเจ็ด Pro Max เด้อ
ยังไม่ได้รับครับ
โอ้ยคนยังมารอแม่มันเถอะวะ
เอ้ย
ไม่รับซะด้วย
ยายถาดอนไหนรับสายแน่ ยายถาดอนไหนรับสายแน่
อันนี้เพลงอะไรวะ เออ พอถ้าหลับ
สอบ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 
ซ่อมซ่อม ซ่อม ซ่อมไปสิ เฮ้ย เฮ้ย ปาด เพราะมงคลไปเข้าอะไรไว้ในเน็ตเนี่ย
เฮ้ย
สงสัยกำลังกำลังดื่มอยู่
เฮ็ดหยังอยู่นอยามหน้าจอขึ้นเบอร์โทรอาย วันพอรับสายเบาน้ำอายได้บ่จักคาว เอารับถอ โหได้นี่โหได้นี่มาเขาโทษ
เอฟ ซี แฟนคลับนะ พี่ๆทุกคนนะหลังจากเซบายเสร็จนะ แถวนี้มีแต่วันแดงวะ
นี่เนาะ
ซุ่มเจ้าไปแต่วันแดงเด้อ เชียร์ข่อยมันสิยางมั่งสิล่ะ สไตล์ไปไปเมาเนาะ เฮ้ยไม่ไม่จับกู
ทำไมถึงรู้ว่าเขาเมาอย่างงี้ฮะ
ผมไปเมาแล้วก่อนอยู่เนาะ
อ๋อ
ลุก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 มึงไปต้นนี้ก็กูไปต้นนี้ก็กูไปต้นนี้
ฮ่า
มีเฮ้ยเฮ้ยมีปฏิสัมปทานตอนนี้ไหม ไปตัวไปตัวไปตัวตอบกลับมาแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไปฮัลโหล ฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูเสียมึงหรอก ไปไปอาบน้ำอยู่ครับ พี่มาว่า เชี่ยกูใส่สายเดียวอยู่ โอ้เลยเด้อโอ้เลยน้ำมันจะได้คอย เอา กูจะลองเพลงก่อนนะ โทรมากลางเพลงปั๊บเพลงกูเสียเลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปลี่ยนเพลงให้ครับ
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดไม่ใช่เบิร์ด เอา เอานะสาม
นานเกินมันนานเกิน
สอง
ดูดู
หนึ่ง เอาสาม
สงสัยเป็นสืบราชการลับอยู่ เลยรับสายไม่ได้
บอกว่า
พิกัดไหนบอกด้วย
ยินดีด้วยกับการแข่งรถวันนี้พูดเมื่อกี้ เอามา เออไม่ต้องรู้หรอก นะหนึ่งผลงานเล็กช้าๆซึ้งๆบอกมันจะทั่วมาได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก่อน